สวัสดีท่านครับผมเดี๋ยวกับผมผาท่านอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Darkrise อีกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าแหมหน้านี้หน้าที่คุ้นเคย ซึ่งแน่นอนผมได้ไปเล่นนอกรอบมาสักแป๊บเดียวนึงนะ โอเค ช่างหัวมัน มามามาเราไปที่ของเราดีกว่า แต่ว่าค่อนข้างก็จะกากพอสมควรเลยแหละไม่ใช่เราผมกาก เฮ้ยเจาะเจาะ ผมได้ลองไปลงเหมืองนิดหน่อยแล้วแม่งแบบโอ้โห ลงเหมืองไอเวล45แล้วผมแบบ ตายตั้งแต่ว่าทางเข้าไม่ดียังไม่ตายในทางเข้าแต่ว่าแบบผมก็ตายอ่ะ มันมาเยอะมันมาเยอะ แล้วผมก็เรียบร้อยกูแตก อะไรประมาณนั้นอ่ะ ฟึบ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 โอ้โหเสียงรถนี่ดังอย่างเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจเลยทำไมเขาต้องเบิ้ลอะไรแรงขนาดนั้น Silver Cave ผมเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่มันเป็นเมืองต่อไปที่ผมต้องไปอะนะซึ่งแน่นอนว่า part นี้นี่ผมจะเล่นไปให้จนถึงไอ้นั่นเลยจนเข้าเหมืองอะเอาง่ายๆ เรียกได้ว่านานแน่ๆแต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะ speedrun ปึ๊บปึ้ง ชึบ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  อุ้ยอุ้ยแรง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  แรงนะแรงนะน้องแรงนะน้อง ไม่หนึ่งนะไม่หนึ่งนะไม่หนึ่งนะ แรงนะแรงนะไม่ธรรมดานะ ติดพิษด้วยนะ ฮึบ อุ้ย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  อ้ายเอ้ยโอ้โห แรงมากทำไมมันแรงยังวะ ไม่ได้นะผมไปขายของมา <laughs> เฮ้ยโคตรแรงเลยแม่งไม่ได้นะ เอ๊ะทำไมถึงได้แรงอะไรขนาดนั้นเลยนะ โอ้ย แรงสุดๆ แรงผมอึ้งเลยผมนี่อึ้งทึ่งเสียวเลย shop มีอะไรไหม shop มีอะไรขายไหมไม่มีอะไรน่าซื้อเลยเหรอ อันนี้ Energy Shield อันนี้ Block Rate ใส่นี่แทนแล้วก็อันนี้ไปขาย ขอโทษนะคุณโรเบิร์ตตอนนี้ผมยังเอาให้คุณไม่ได้นะ คือแม่งโคตรแรงเลยประเด็น ไอ้ผมคิดว่าผมน่าจะเอาให้คุณได้ไหมอีกได้ไม่ช้านี่แหละเป็นฉันรอไปหนึ่งแล้วนะ ไอ้โจมตีทีละพันนี่ผมว่า มันก็ใช้ได้อยู่นะเป็นนี่นะ โอเคอาวุธนี้ผมว่าถือว่าแข็งแกร่งอยู่อ้าวแล้วโรเบิร์ตเชสอะ นั่นนี่เป็น silver ไม่ใช่เหรอ แล้วโรเบิร์ตเชสอยู่ไหน ถ้าด้านล่างนี้กูลงไปได้ไหมไม่ได้เนี่ย ลงไม่เป็น <laughs> หรือว่า เอ๊ะ โรเบิร์ตเชส correct at location Silver Keep ก็เนี่ยผมอยู่ Silver Keep เลย อ้าว อ้าวโรเบิร์ต อ้าวมึงทำกล่องไว้ไหน เอากล่องไปไว้ไหน โรเบิร์ต โรเบิร์ตกล่องไหนหายอะเพื่อน <laughs> เฮ้ย อะไรอะ เอามีแบบนี้ด้วยเหรอ ผมบอกผมต้องเล่นใหม่ใช่ไหม เพื่อหากล่องของโรเบิร์ตแม่งเอาไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อนี่ไง อ๋ออยู่ตรงศาลเจ้านี่เอง อยู่ไกลซะได้ โอเค ยังดีนะหาเจอยังดีหาเจอแบบกูต้องเล่นใหม่เหรอตะเกียบผมแบบ โอ้ เพิ่งตายไป เพิ่งตายไป กูต้องมาเล่นใหม่อีกแล้วเหรอ โอเค ยังไม่ต้อง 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 สวัสดีคุณแม่หญิง โอเค ผมกลับไป ที่ฮิลทาวน์ ไปหาโรเบิร์ต ซึ่งนั่นมองว่าโรเบิร์ตไปซื้อฮิลทาวน์ โรเบิร์ตอยู่ไหน นี่ไงโรเบิร์ต อุ้ย 27,000 อือหือ เวลขึ้นอยู่นะ Steal weapon from Goblin in Goblin Camp อาวุธก็หาเองไม่ได้ ต้องมาพึ่งผม คุณดูเขาดิเขาหาอาวุธเองไม่ได้อะ เขาต้องมาพึ่งผมแบบที่เป็นแบบอะไรนักผจญภัยที่ผมตายไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย คือผมต้องเล่นกี่รอบผมถึงจะได้14อันอาวุธอะ หรือว่าเล่นรอบเดียวได้แล้ววะ อาจจะเล่นรอบเดียวได้ก็ได้นะ มันนับปะ อ๋อเนี่ยกับวินเวปอนแปลว่าไอ้นี่ก็กาก อ๋อมันจะเป็นอะไรที่อะไรแบบนี้เหรอ อ๋อ อ๋อนั่นก็น่าจะได้แหละเออนั่นน่าจะครบแหละ ขอดูนะว่าที่ผ่านมาผมได้เก็บไปหรือเปล่า โอเคเก็บไปแล้ว ผมได้ของที่ต้องการละลาก่อน ลาก่อนพ่อหนุ่ม กลับดีกว่า ไปฮิวทาวไปหา report ลอย สวัสดีคุณลอยฟอร์เจอร์ report โรเบิร์ต ABC ฮิวทาวอ๋อไม่ใช่โรเบิร์ตโรเบิร์ตอยู่ที่ไหนเนี่ยโรเบิร์ต มาแล้ว Correct Logic While in Lake Garden Snow Wood in Lake Garden Lake Garden อยู่ไหนก่อน แปลว่าผมต้องซื้อขวานด้วยใช่ไหม โอ้นี่คือแร่ใช่ไหม Lake Garden หรือว่ามีให้กดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดมีให้กดอยู่แล้วนี่จะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆเลยแหละ ถ้าเกิดไม่มีก็โอเค ก็ไม่เป็นไร ก็เข้าใจแหละ เฮ้ย อ้าว มีให้กดอยู่ เรียบร้อยเลย กดมาให้ครบ มันมีแร่ที่ไว้ให้กดด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เขาไม่ได้ให้เก็บอะไรก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บก็ได้นะ โอเคผมหมดธุระกับตรงนี้ ผมไปดีกว่า อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม ลอยมา ลอยมาจากไหนเนี่ย เราเนี่ย ลอยมาจากคลองแสนแสบเหรอ เฮ้ย ตัวใหญ่มันสู้ยากไอ้เหี้ย มึงแรงด้วย ไม่ใช่หรอก มันสู้ยาก มันตีแรงด้วย ไปก่อน โอเค เก็บ เก็บ แล้ววิ่ง ขึ้นบนก่อน ข้างบนมีแร่นิดนึง มีต้นไม้ ใบหญ้า นิดหน่อย ต้นไม้ใบหญ้านี้หน่อย ก็เอามา โอเค เอาแร่จะเต็มก่อนนะ ไปหนึ่งนะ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  โอเค โอเค คอนเน็กไปแล้ววิ่ง เอ้ย มาหนึ่ง โอเค วิ่ง แป๊บนึงจัดการตรงพื้นที่ดินตรงนี้ โอ้โหเพชรขี้แกแบบว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อจัดการกูโดยเฉพาะเนี้ย แม่ขอบคุณจริงๆซึ้งใจเลย แต่ที่หลังไม่ต้องนะไอ้สัส ไปพี่ผมขี้เกียจเล่นกับพี่ละ ผมไปดีกว่า มันไม่พอ มันต้องกูต้องหาตรงไหนไปสักตัวตรงนี้แน่เลย แป๊บนึงนะ ย้อนกลับแป๊บ ย้อนกลับแป๊บมันเหล็กสองอ่ะผมว่ามันต้องเก็บได้ภายในทีเดียวเดี๋ยววะ ผมไม่เชื่อว่ามันต้องสู้หลายๆเทิร์นอ่ะ เออนี่หนึ่ง ตกหล่น เออนี่ครบแล้ว ครบแล้วไงครบแล้วกลับแล้วไง ไม่เดินอุตส่าห์เดินมาตั้งไกล กลับดีกว่า กลับทางที่เคยมา ผมว่าเพราะว่าทางนั้นมันน่าจะไกลกว่านะ ผมที่ผมคิดว่า หรือเปล่าวะหรือว่าทางนี้มันไกลกว่าวะ ไม่แน่ใจ โอเคถึงที่ละ กลับไปฮิวทาว สวัสดีคุณโรเบิร์ต ลาซ่านี่หวะ สรุปชื่ออะไรเนี่ย รอย สวัสดีรอย Thank you for help and return to Doc Return the doc from stone weapon storm ฮะ อยู่ไหนวะ อ๋อ แม่มคลิปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เอ้ยผมจะทำ quest นี้เป็น quest สุดท้ายแล้วกันนะไม่แน่ใจว่าคลิปนี้มันกี่นาทีแล้วแต่ช่างผมมาแล้วกัน Return the document from stroke storm เฮ้ยโอ้โห เรียกได้ว่า ผม เรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะยาวของคนแล้วแต่ว่าผมจะตัดให้มันสั้นๆแล้วกัน น่าจะเป็นคลิปที่ยาวอันดับต้นๆของผมด้วยแหละ แม่งที่เดินที่กูจะเต็มก่อนไว้ได้โทรศัพท์กู หรือไม่ก็แบตอาจจะหมดก่อนก็ได้ระหว่างทาง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเค เดี๋ยวกลับมาอัดใหม่ได้ มา มาดิสู้สู้ สู้ดิกูสู้มือนะสู้มือนะ มาก็โดนทีเดียวเท่านั้นแหละ ไปละ วิ่งดีกว่า ผมมาเพื่อที่จะทำอะไรพวกนี้แป๊บเดียว ไม่ได้มาเพื่อสู้ มาทำภารกิจโดนสั่งภารกิจมาให้ทำ ก็เลยต้องทำ ไม่ได้มาเพื่อสู้ไอ้สัส ฉันมาเพื่อทำภารกิจฉันไม่ได้มาเพื่อสู้ สู้แกสู้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว คริสตัลไม่ใช่ เฮ้ย หนักเวทไอ้เหี้ย Return the document มาดิ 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 นี่ไง research ไป report ลอย เฮ้ย อะไรมันมาเยอะจังวะ มาดิ พอแล้วทีเถอะ เลิกตามผมมาได้แล้ว ผมค่อนข้างจะเบื่อแล้ว คือคลิปมันยาวแล้ว คือกู inventory full อ่ะ full จนได้ learn อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหาตอนอันนั้นทีหลัง เก็บ ไปดีกว่า เอ้ย โอ้โหแร่ระดับ legend เอาของฟูอีก หมวกกากทิ้ง สวย ไป ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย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  ไปแล้วบ๊ายบาย ไปดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย ไปละเฮียผมไม่อยู่ละ ไปละ โอเค มาขายของ ไปหนึ่งดูอาวุธก่อน ดูอาวุธก่อน โอเค กางเกง อันนี้บวกเลือดก็น่าที่จะสูง อันนี้ไม่ได้ ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับผม ผมจะดูเฉพาะของม่วงนะเออของม่วง เพราะว่าอะไรของอะไรพวกนี้แบบว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มเขาเรียกว่าแบ่งชนชั้น <laughs> แบ่งชนชั้นวันนะไม่คลั่งของ นี่3เดือน damage block โอเค ไม่ได้ อันนี้38กูจะแบ่งชนชั้นทำไมในเมื่อมัน drop จากไอ้ชั้นกันก่อน นี่กูเคยเล่นด้วยซ้ำเฮ้ย แต่นี่รีโอเค ที่เหลือก็ขายแม่งไปหมดเลย ขาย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 เฮ้ย อันนี้ไม่ขาย อันนี้ขาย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 ไปหมดเลย รวยรวยอะรวยครับผม ตอนนี้ผม3,800แล้วขายไหมขาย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 ไม่รู้ขายไป เอ้ย ยา ไม่ดี อันนี้ไม่ดี ขายไปไม่ดี ขายรอผมมีไอ้นั่นถึง 10,000ก่อนเดี๋ยวผมซื้อกระเป๋าใหม่ นะจ๊ะ อันนี้ได้ 450 ไฟ which in with well silver creep ให้ตายในชีวิต กลับไปที่นั่นอีกแล้ว โอเค ผมพอแค่นี้แล้วกัน ก็ผมก็คลิปนี้เนี่ยน่าจะยาวพอสมควรแหละสำหรับผมอะแต่สำหรับท่านผู้ชมไม่น่าจะยาวหรอกเพราะว่าผมตัดมันน่าจะเหลือสั้นๆแหละ โอเคก็ถ้าเกิดคลิปนี้มันลงประมาณมืดๆ 4 ทุ่มวันนี้แปลว่าผมตัดนานนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน Tomorrow ครับบ๊ายบาย